อืม
สา
อ้าวจะพูดเรื่องโชคลาภให้ฟัง ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภอยากมีโชคมีชัยอยากสมความมุ่งมั่นปรารถนาต้องฟังคลิปนี้ อืมถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้เสียดายมากคนตายไม่ได้ฟัง เป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือคนตายไม่ได้ยินคนตายไม่ได้ฟังเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ยินก็ถือว่ายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ อืม การที่จะพิจารณาโชคลาภนี่ถ้าฝันไม่ดีอย่าไปพิจารณาโชคลาภได้ ให้ดูไว้ซะก่อนใจเย็นใจดีๆบางท่านบางคนเขาเอาไปเสี่ยงทายดู สมมุติว่าไปเห็นสำนักนู่นนี่นั่นได้ตัวเลขโชคลาภมาก็มาเขียนใส่กระดาษ เขียนใส่กระดาษประมาณหนึ่งถึงสองหางนี่แหละไม่มากดอก แล้วก็ไปยัดไว้ที่ ใต้หมอน หัวบอนนอนห้องนะ ตั้งจิตอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าจะมีโชคลาภตัวนี้ตัวนี้ที่ข้าพเจ้าได้เขียนไว้ให้ข้าพเจ้าฝันดีแบบนี้ฝันเป็นสิริเป็นมงคลอย่าฝันร้ายแบบนี้ฝันว่าได้นู่นนี่นั่นคนเอานู่นเอานี่เอานั่นมาถวายเนี่ยแสดงว่าตัวเลขโชคลาภมันอาจจะเข้าแล้วได้อาจจะเดี๋ยวฟังดีๆนะ อาจจะเข้าแล้ว อืมอาจจะเข้า อืมแต่ว่าถ้าเราฝันไม่ดีฝันว่าแก้วแตกหรือว่าฝันไม่ดีไม่งามอย่าอย่าไปพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้อย่าเพิ่งซื้อหวยได้ อย่าเพิ่งซื้อเลขได้ต้องฟังให้มันเข้าอกเข้าใจซะก่อนบางคนมีเซนส์นะ พอถึงวันโชคลาภพอถึงวันหวยออกมันจะมีความรู้สึกดีๆนะ มันจะมีความรู้สึกเบาๆสบายๆ พอถึงวันโชคลาภไม่โกรธไม่อะไรเลยแต่ว่าพอถึงวันโชคลาภบางคนโกรธนะ อืมโกรธให้ลูกให้เต้าก็มีเด้ บางคนโกรธอารมณ์ร้อนแบบนี้แสดงว่าโชคลาภไม่เข้าแล้วเขาเรียกว่ารับพลังงานไม่ดี เพราะฉะนั้นวันโชคลาภนี่เราต้องพยายามรับพลังงานที่ดี จะได้มีโชคมีลาภจะได้มีโชคมีใจทำจิตทำใจให้สบายสบายทำจิตทำใจให้ผ่องใส เอ่อหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาด้วยให้ทานนี่เป็นการ กำจัด กิเลสหยาบๆรักษาศีลเป็นการกำจัดกิเลสปานกลางภาวนาเป็นการกำจัดกิเลสแบบละเอียด บุญกิริยาวัตถุสามทานศีลภาวนาเนี่ย เออเราต้องมีเราเป็นในฐานะว่าเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีทานมีศีลมีภาวนาถ้าบุคคลใดมีทานมีศีลมีภาวนามีพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในจิตในใจแล้วจิตใจของเราก็จะเยือกเย็นเต็มไปด้วยความผาสุกความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เต็มไปด้วยความชุ่มความเย็นภายในจิตภายในใจของเราถ้าเราไม่ค่อยได้ภาวนาอารมณ์มันจะร้อน สังเกตดูอาตมาก็เป็นเหมือนกัน ถ้าวันไหนไม่ค่อยได้ภาวนาจะเป็นอารมณ์ร้อนแต่ก่อนจะเป็นแบบนั้น ถ้าวันไหนภาวนามันจะมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเองจะพูดอะไรจะทำอะไรจะนึกจะคิดอะไรมันจะมีสติกำหนดรู้อยู่ตลอดทุกเวลาถ้ามีสติกำหนดรู้ตลอดแล้วผลที่ออกมาผลที่เรากระทำเราจะกระทำอะไรลงไปก็ตามผลที่ออกมามันน่าพึงพอใจเออมันสมปรารถนามันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งามมันเป็นความชุ่มเย็นภายในจิตในใจของเรา เพราะฉะนั้นอยากมีโชคมีลาภก็ให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาทำบุญทำทานเด้อบางท่านบางคนทำบุญทำทานไปแล้ว อืมแล้วก็ไปซื้อเลขซื้อหวยอาจจะไม่ถูกเลขถูกหวยก็ได้แต่ว่าคำอธิษฐานความปรารถนาอยากจะมีโชคมีลาภอยากจะถูกเลขถูกหวยแต่ว่าพออธิษฐานไปแล้วพอทำบุญไปแล้วมันไม่ถูกเลขถูกหวยไม่สมความมุ่งมั่นปรารถนา เราก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจปลูกต้นไม้วันนี้จะได้กินหมากวันพรุ่งนี้มันก็เป็นเรื่องยาก เราต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติปลูกบักม่วงมื้อนี้ที่ได้กินหมากมื้ออื่นกับว่าแมนเราต้องใช้เวลาทุกอย่างต้องใช้เวลารดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน การให้ทานก็เหมือนกันเป็นเหมือนกับการปลูกต้นไม้การรักษาศีลภาวนาก็เป็นเหมือนกับการใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินต้นไม้เขาต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเนี่ยบ่แม่นว่าปลูกถิ่มไว้อันนี้ไผนี้มัน หญ้าก็บ่รกน้ำก็บ่หดปุ๋ยก็บ่ใส่มันจะออกลูกออกหมากออกผลได้ยังไงล่ะ อืมเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนใจเย็นแล้วอย่าคิดว่าบุญไม่มีเด้บาปบุญมีจริงหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นมะม่วงจะให้เป็นบักมี่ก็ว่าได้บักมี่จะให้เป็นบักม่วงก็ว่าได้บักมี่ก็พ่อบักมี่บักม่วงก็พ่อบักม่วงนะหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นยังไงก็ตามให้มีโชคมีชัยสมความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสวัสดี
สาธุ